ก็บวชภรรยาอนุมัติ15 วัน
ครับ
เพราะลูกเพิ่ง2 เดือนก็เลยเอางี้แล้วกัน ผ้าเหลืองมันก็คือผ้าเหลืองอะนะ
ฮะ
ผมก็เลยซ้อมล่วงหน้า3 เดือนเลย โอ้ผมมองว่าวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกัน100 ปีที่ผ่านมาเป็นวิทยาศาสตร์เก่าและผิดพลาดเยอะมาก เราโดนหลอกกันมาหมดในช่วง100 ปีที่ผ่านมา
ยังไง
ผมด้วยเหรออาจารย์เช่น
ถ้าดูหนังเรื่อง Matrix นะมันคือฉากไหนรู้ไหมสมิธมันคือกิเลสนึกออกไหม
ฮะ ฮะ
ตอนที่สมิธยิงปืนน่ะ
ฮะ
ไอ้กระสุนนั่นแหละคือความคิด
พอวางปุ๊บมันหล่นเลยนะกระสุนในเรื่องเมทริกซ์มันหล่นหมดเลย
ถูกต้องฮะหลังยิงมาเป็นปืนกลก็จะจับได้ปุ๊บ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  เนี่ยฮะนี่คือวิปัสสนาง่ายๆเลย
ฮะ
ได้บวชกี่วันครับวางแผนไว้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วบวชภรรยาอนุมัติ15 วัน
ครับ
เพราะลูกเพิ่ง2 เดือน แล้วก็ เลยเอางี้แล้วกัน ผ้าเหลืองมันก็คือผ้าเหลืองอะนะ
ฮะ
ผมก็เลยซ้อมล่วงหน้า3 เดือนเลย
โดยการ
ซ้อม
มื้อเดียว
ทำวัดปฏิบัติให้เหมือนพระเลยแต่
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ยังไม่ได้ใส่พระเหลือง
มื้อเดียวไม่ได้โกนนะไม่ต้องโกนเพราะสอนสื่ออยู่
ครับ
ครับ
แล้วเดินทุกก้าวเนี่ยพุทโธหมดเลย
ก็คือเรียกว่าปฏิบัติมา
ในระดับหนึ่ง
ค่อนข้างคล่องแล้วล่ะอยู่ในระดับหนึ่งฮะแล้วพอไปบวชแล้ว
ซ้อมก่อนไงซ้อม องค์อื่นเราไม่เหมือน ไปบวชแล้วก็ปรากฏว่า
พอไปบวชนี่
พอเห็นกุฏิแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ อยู่ๆมันมีแรงบันดาลใจพุ่งขึ้นมาว่าต้องอยู่กลดกับมุ้งอ่ะ
ฮะ
ไม่อยู่อาคารไม่อยู่บ้านไม่อยู่กุฏิ
ไม่เอาใช่
อาจารย์อ่านเรื่องวัดป่ามาตลอดเนี่ย
ใช่มันเป็น
ใช่ไหมฮะ
ต้องแบบ
มันต้องมีเหตุผลดิทำไมเกจิท่านถึงต้องออกไปอยู่ในป่า
ใช่ผมอ่านแล้วผมมีความเห็นว่าการเรียนรู้ในโลกนี้มันต้องลงมือทำ
อืมอืม
หากเป็นเรื่องมีเป็นประโยชน์เป็นกุศลนะ
ครับ
อ่าน 10% แล้วก็ทำ90เลย แล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์
ครับ
หลวงปู่จันทาท่านก็จะรอผม ผมก็จะขึ้นไปบนดอยเล็กๆที่พิจิตร ก็ขึ้นไปตอนเย็นใช่ไหมเช้าก็ลงมา
ครับ
สอบอารมณ์กับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็จะถาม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 แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่
แล้วขึ้นไปนี่ไปปักกลดที่ไหนฮะ
ก็บนยอดดอย
ฮะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าผีดุมากอะไรเงี้ยมีพระถูกไล่ลงจากเพี้ยนไปก็เยอะแยะเลยอ่ะชาวบ้านเขาขู่กันใหญ่อ่ะ
ฮะ ฮะ
ว่าหลวงพี่ด็อกเตอร์แน่ใจนะ หลวงพี่ด็อกเตอร์เขาบอกว่าชัวร์
ว่า
กลัวสิ
แล้วไปปักกลดเป็นยังไงบ้าง
วันที่ไปปรากฏ
ก็พุทโธทั้งคืนไม่หลับไม่นอนทั้งคืนเลย ก็ตั้งใจฝึกอย่างเดียวก็กลัวนะกลัวเหมือนกันแต่ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็โอเคฮะ
ครั้งไหนที่ถือว่าเป็นการรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในป่าช้า
ช่วงนั้นเป็นข้าม Y2K พอดี คืนนั้นผมตั้งใจว่าถ้าหากข้าพเจ้าฝึกแล้วไม่ค้นพบสัจธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยข้าพเจ้าจะยอมตายบนยอดดอยเลยบอกกับตัวเองว่าอย่างนั้น คือไม่นอนทั้งคืน
ตรงนั้นเป็นป่าช้า
ก็เป็นยอดดอยธรรมดา
ครับ
ก็ตั้งใจไว้งั้นเลย
นั่นคือเป้าหมายอาจารย์คือจะขอเดินจงกรมทั้งคืน
ขอบรรลุธรรมเลยแหละถ้าไม่นั้นก็จะไม่
บรรลุธรรมนี่หมายความว่า
ก็
ขั้นไหนฮะ
ค้นพบ
ความหมายของชีวิต
นิพพานเลย ค้นพบเด็ดขาดไปเลย
ฮะ
เขาจะไม่ลงจากเขาเลย
แล้วเป็นไง
หลวงปู่ก็ด่าเลย ท่านบอกว่า
คือมาแป๊บเดียวจะ
ผมตกใจเลยเนี่ย
เกินไป
เอาแบบ
ฮะ
เหมือนมาเรียน5 วันจะปริญญาเอกเลย
อะไรประมาณนั้นหลวงพ่อบอกเกินไปมัน
อ่า
จะสร้างจรวดตั้งแต่วันแรกที่มาเริ่มเรียนเลย
อ้าว
พ่อบอกสุดโต่งเกินไป
อ่า
ฮะ
ให้อยู่ตรงกลางให้มันพอดี
ครับ
ให้สบายๆแล้วก็ห้ามขึ้นเขาแล้วให้มันนอนอยู่หน้ากุฏิเนี่ย <laughs> ค้นพบครั้งใหญ่นั่นแหละ
สุดท้ายคือเราค้นพบได้อยู่ดีว่าเรา
สุดท้ายผมก็เลยนั่งสมาธิตอนกลางวันแล้วก็ได้ฌานในระดับหนึ่งแหละก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น ได้ฌานได้สมาธิดีมากเลย
ฮะ
ครับ
ก็ปิ๊งเลยอ่ะ
ปิ๊งไหมมันตอบคำถามที่ตอนอยู่อเมริกาไหมฮะ
โอ้โห
จะไปค้นหาอะไร
ศาสนาพุทธเนี่ยสุดยอด เล่าไม่ได้นะเพราะมัน
ครับ
ก็ค้นพบแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าดีแล้ว ก็เลยบอกหลวงปู่งั้นผมไม่สึกแล้วกันขอเป็นพระช่วยชีวิตเลยเพราะผมเห็นคำตอบแล้ว
ครับ
ว่านี่คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วตำราเล่มใดในโลกนี้ก็มิอาจอธิบายตรงนี้ได้ พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ
จากสายตาของคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยเนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้ๆเนี่ยมาค้นพบศาสนาพุทธในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์มองไงฮะ
โอ้ผมมองว่าวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกัน100 ปีที่ผ่านมาเป็นวิทยาศาสตร์เก่าและผิดพลาดเยอะมาก เราโดนหลอกกันมาหมดในช่วง100 ปีที่ผ่านมา
ยังไง
ผมด้วยเหรออาจารย์เช่น
คิดว่าใช่นะ
แปลว่าสมัยใหม่ไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้โหคนละเรื่องเลยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นโบม หรือจะเป็นไอน์สไตน์อะไรพวกนี้เขาเป็น New Science เป็นวิทยาศาสตร์ใหม่หมดเลยวิทยาศาสตร์เก่านี่จะแบ่งอะไรที่มันเป็นแบ่งแยกอะแบ่งแยก
ฮะ
เช่น
วิทยาศาสตร์ใหม่ยกตัวอย่างเช่นนิวเคลียสใช่ไหม
ฮะ
อ๋อโมเลกุลมีนิวเคลียสมีโปรตอนอิเล็กตรอน
แล้วนี่อิเล็กตรอน จะมี นิวเคลียสมีอิเล็กตรอน แล้วมันต้องอยู่ตรงข้ามกัน
ฮะ
ใช่ถูก
อ๋อ
ใช่
อิเล็กตรอนวิ่งไปวิ่งมา
อย่างเงี้ย
ก็เราเคยเห็นโมเดลที่มันเป็นก้อนเลยนะ
เอ
เป็นเม็ดๆอ่ะ
เหมือนดาวเคราะห์อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นระดับอะตอม
เอ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นเหรออาจารย์
ก็แค่นักวิทยาศาสตร์สองสามคนมันเจอ
มันบอกว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วเราก็เรียนตามหมดเลยแต่พวกผมนาซ่าไม่ใช่
เราก็ว่าอย่างนั้น
ฮะเป็นยังไงฮะวิทยาศาสตร์ใหม่
ผมกลับมองว่าอ้าวแล้วช่องว่างระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนนั่นคืออะไร
ระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอน
คือ
อะไร
ไม่รู้
อะไรฮะ
ก็ใช่ไงไม่รู้
เพราะเขาไม่ได้สอน
ทำไมไม่สอนไงลองกล้ายกมือถามครูไหม
แล้วมันวิ่งได้ไงมันเอาแรงจากไหนมาวิ่งไปวิ่งมา
นั่นไง สุดท้ายคำตอบใหม่พบเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นรูปธรรมแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันกระพริบเกิดดับมีแล้วมันไม่มี ที่มันไปอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยแล้วสร้างรูปให้เราเห็นเนี่ย มันกำลังอยู่โหมดกลัวโหมดต่อสู้เราเพราะเราเอาเครื่องมือไปวัดมันมันก็เหมือนมวยอ่ะใครมาก็ตั้ง stand อย่างเงี้ย แต่พอเราไม่อยู่มันก็ใครไปยืนอย่างนี้ทั้งวันเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
มันก็เลิกคลายตัวออก
คือการที่เราไปวัดก็ไปกวนมันละ
คุณเข้าไปกวนระบบเขาเขาก็เลยฟอร์มตัวในท่าที่ป้องกันตัวเอง
อ๋อ จริงๆโมเลกุลไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ได้เป็น
มันเป็นยังไงครับ
มันมีและมันไม่มี
เกิดตายเกิดตายเกิดตายในเวลาที่สั้นมากๆ
ครับเป็นล้านล้านครั้งต่อวิ ซึ่งพระพุทธเจ้าพูดตรงนี้ไว้แล้ว
อืม
พระพุทธเจ้าเจอตั้ง 2,000 ปีก่อนแล้ว
ใช่แล้ว
คือวิทยาศาสตร์
ไอเรายังมาสอนผิดอยู่อีก
ใช่ แล้วตัวนี้ฝรั่งต่างชาติก็ถือพุทธเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
คือวิทยาศาสตร์ค่อยๆไล่ทันศาสนาว่า
ใช่ใช่
ฮะ
เอาอธิบายสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกได้แล้วเรื่องนี้เรื่อง
อืม
ฮะ
นี้เรื่องนี้ทีละเรื่อง
เข้ามาแล้วมาที่ชายขอบแล้วเริ่มมาชายขอบ
ค่อยๆได้ทีละเรื่อง
แต่ระบบการสอนมันก็ไม่พอมันต้องเป็นระบบปฏิบัติถูกไหมฮะ
แล้ว ถูกต้องต้องเผาหลักสูตรทิ้งหมดเลย
เพราะมันสูงเกินกว่าที่จะมาบอกเล่ากันได้
เพราะเราใช้ระบบจำแล้วก็มาสอบไง
อาจารย์ฮะพอผมสงสัยพออาจารย์
ครับ
อืม
ได้บวชเรียนได้เข้าใจอะไรบางอย่างเข้าไปในเนี่ย2
อืมอืม
เซนจากหน้าอกเข้าไปได้แล้วเนี่ย มันต่างไหมครับมองชีวิตที่ผ่านมากับชีวิตที่จะไปต่อ
โอ้ จริงๆแล้วหลวงพ่อกล้วยที่ขอนแก่นเนี่ยที่ในป่าช้าน่ะ
ครับ
มาทำให้ผม
เดี๋ยวอาจารย์ไปขอนแก่นอีกที
ใช่แล้วตรงนั้นมันได้แค่ฌานเองนะ
ฮะ
ฌานมันแปลว่า station น่ะ
ฮะ
ฌานมาจากคำว่าชานชาลานะมันแค่ station น่ะมันยังไม่ได้ปัญญานะ
ครับ
ถ้าจะได้ปัญญามันต้องไปเห็นความคิดเห็นวิปัสสนาญาณเนี่ยก็โชคดีก็ไปเจอหลวงพ่อกล้วยที่ขอนแก่น
ครับ
ครับ
หลวงพ่อกล้วยก็สอนว่าให้เลิก นั่งสมาธิให้เลิกปิดตานั่งสมาธิ
อืม
ให้เห็นความคิดที่ปรุงแต่งในป่าช้า
อืม
อืม
ให้จับความคิดให้ได้โหปิ๊งเลย
ไอ้ปรุงแต่งคือเรากลัวนู่นกลัวนี่เราเข้าใจตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่ตีหนึ่งตีสองในป่าช้าแบบอีสานที่มืดๆแล้วก็หลุมศพที่ดินพูนๆอย่างเงี้ยเป็น10 ศพเรียงอยู่อย่างเงี้ยไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแค่ใบไม้หล่นอันนึงเราก็โหหนังผีขึ้นแล้ว
นึกภาพพอจะนึกภาพออก
ถ้าดูหนังเรื่อง Matrix นะมันคือฉากไหนรู้ไหมสมิธมันคือกิเลสนึกออกไหม
ฮะ ฮะ
ตอนที่สมิธยิงปืนน่ะ
ฮะ
ไอ้กระสุนนี่แหละคือความคิด ตอนใหม่ๆนีโอหลบเอานะ
แล้ว นีโอจับทัน
จับทัน
ไอ้จับนั่นแหละคือวิปัสสนาญาณ
คือมันเริ่มไวขึ้นพอที่จะจับไอ้กระสุนนี้ทัน
ใช่ความคิดปรุงแต่งอันแรกอ่ะ
ฮะ
พอเราเห็นของอันนึงปั๊บเนี่ยของใช่ไหมเราจะอยากจะได้เนี่ยไอ้ตัวอยากได้มันเป็นความคิดเป็นกระสุนต้องจับปุ๊บไม่ใช่ของของเราแล้วก็
กระสุน
วางให้ทัน
พอวางปุ๊บมันหล่นเลยนะกระสุนในเรื่องเมทริกมันหล่นหมดเลย
ถูกต้องฮะหลังยิงมาเป็นปืนกลก็จะจับได้ปุ๊บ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  เนี่ยฮะนี่คือวิปัสสนาง่ายๆเลย
ฮะ ฮะฮะ
ง่ายๆเลย
แล้วพออาจารย์ได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังทำเรื่องที่ปรึกษาอยู่
โอ้ตัวหลังค้นพบเลยเปลี่ยนไป
แนวความคิด ที่ปรึกษาอาจารย์เปลี่ยนยังไงฮะ
ก็เริ่มไปศึกษามากขึ้นเผอิญโชคดีปูนซีเมนต์ไทย SCG เนี่ยเขาจะมาทำทางด้าน
ครับ
Soft Side Management